สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับน่ารู้ และเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนต่างๆรวมถึงเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในวันนี้นะครับผมมี คลิปนะครับในเรื่อง จำนวนเหรียญกษาปณ์นะครับหมุนเวียนเหรียญห้าสิบสตางค์นะที่แต่ที่ผลิตมาแต่ละพศนั้นนะครับมีจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง วันนี้คลิปนี้นะครับผมจะมาให้คำตอบกับทุกทุกท่านกันนะครับ ก่อนอื่นเรารู้จักกับเหรียญห้าสิบสตางค์หมุนเวียนก่อน นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์หมุนเวียนนั้นนะครับเป็นเหรียญขนาด สองจุดสี่ กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตรนะครับเหรียญใหญ่กว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หน่อยหนึ่ง นะครับประกาศใช้วันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์คุย ชิดดวงนะครับชิดวงนะครับโทษทีครับชิดวงเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลังของ เหรียญนะครับกลางเหรียญจะ มีรูปพระเจดีย์วัดพระพระธาตุดอยสุเทพนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ด้านซ้ายมีเลขห้าสิบ ด้านขวามีเลขห้าสิบอ่าห้าสิบอาราบิกนะครับ ชิดดวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับและปีพศที่จัดทำเหรียญเบื้องล่างมีคำว่าสตางค์ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเป็นเหรียญ เรียกว่าทองเหลืองนะเหรียญหรืออาจจะเรียกก็เหรียญทองก็ได้นะครับ เหรียญเป็นเหรียญทรงกลม นะ ลองไปดูกันนะครับว่าแต่ละ พุทธศักราชที่จัด จัดพิมพ์เหรียญออกมานะครับหรือเรียกว่า ผลิตเหรียญออกมาเนี่ยนะครับผลิตมาจำนวนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ จำนวนที่ผลิตเหรียญนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ผลิตเหรียญมาทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญด้วยกันนะผลิตมันน้อยมากเลยปี สามสิบ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลิตเหรียญมา ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผลิตเหรียญมา ห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เหรียญ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผลิตเหรียญออกมา เก้าสิบสองล้านเก้าแสนหกหมื่น เหรียญ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผลิตเหรียญออกมา สี่ล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ผลิตเหรียญออกมา สามสิบหกล้านสองแสนเก้า หมื่นหกพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่น เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผลิตเหรียญออกมา สามสิบล้านแปดแสนสี่หมื่น เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบ ผลิตเหรียญออกมา ห้าสิบแปดล้าน สามแสนสามหมื่นหกพัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผลิตเหรียญออกมา ยี่สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผลิตเหรียญออกมา เจ็ดสิบสามล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เหรียญ ปีพุทธศักราช หนึ่งร้อย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งร้อยสิบห้าล้านสามแสนสามหมื่นสองพัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผลิตเหรียญออกมา ห้าสิบสองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งร้อยสองล้านแปดแสนสี่พัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผลิตเหรียญออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่งล้านสองแสน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลิตเหรียญออกมา เจ็ดสิบเก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ผลิตเหรียญออกมา เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่น เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งร้อยสามสิบล้านแปดแสนสามพัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ผลิตผลิตเหรียญออกมา ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนห้าพัน เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลิตเหรียญออกมา ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสน หกหมื่นสามพันห้าร้อยเก้า เหรียญนะครับ จะเห็นว่าแต่ละปีที่ผลิตนะครับมีจำนวนจัด ผลิตเหรียญนะครับ ห้าสิบสตางค์เนี่ย ไม่เท่ากันนะ แล้วความเอ่อเรียกว่าจำนวนเนี่ย ต่างกันต่างกันเนี่ยมีผลยังไงนะครับในแง่ของการสะสมหรือในแง่นักสะสมนั้นนะครับมักจะสะสมเหรียญนะครับ แม้จะเป็นเหรียญชนิดเดียวกันนะแต่จะสะสมทุกพศที่ผลิตออกมานะครับอย่างยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยก็จะ ผลิตมาพศสามสิบนะครับจนถึงพศปัจจุบัน เนี่ยก็จะ เรียกว่าสะสมนะครับจำตามจำนวนพศเหล่านั้นนะอย่างพศพศละเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับที่มีจำนวนผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นเอง ถือว่าถ้าในองค์การของการสะสมนะถือว่าหายากนะและมีมูลค่านะ เรียกว่าในแง่ของ ในแง่ของความหายากและความเป็น เรียกว่า ความมีจำนวนน้อยเนี่ยนะครับ ทำให้มูลค่าของเหรียญเนี่ยแตะหลัก หมื่นได้เลยนะครับแตะหลักหมื่นได้เลยแล้วก็ นักสะสมนะครับก็จะตามหา นะเหรียญพศสองพันห้าร้อยสามสิบเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ย นะครับและให้ราคาดีด้วยนะครับ จึงเป็นที่มาว่าบางครั้งเราเปิดเฟซเล่นโซเชียลนะครับหรือเปิดเว็บไซต์นะครับหรือมีข่าวว่าทำไมเหรียญบางเหรียญนะจึงราคาแพงจังนะครับทั้งๆที่มูลค่าหน้าเหรียญนั้นมีมูลค่าแค่ห้าบาทสิบบาทนะครับหนึ่งบาท หรือแม้กระทั่งห้าสิบสตางค์ แต่ทำไมราคาที่เขารับซื้อนะครับรับซื้อเป็นรับซื้อเนี่ย ราคาจึงแพง เนี่ยแหละมันมาจากตรงนี้นะครับมันมาจากตรงจุดนี้คือ มาจากในเรื่องของ จำนวนที่ผลิตนะครับผลิตออกมาน้อยนะ อย่างที่ฮือฮากันนะครับอย่างที่ฮือฮากันเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับที่มีข่าวรับซื้อนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ นะราคาหลักแสน นะ นั่นก็มาจากผลพวงของจำนวนที่ผลิตนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามของเหรียญสิบบาทนั้น ผลิตมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้ผลิต ที่จะมุ่งเน้นในการ เรียกว่า นำมาจับจ่ายใช้สอยแต่ผลิตเป็นที่ระลึกนะครับในช่วง นั้นจึงทำให้ ด้วยความที่มันมีแค่ร้อยเหรียญนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ร้อยเหรียญ เรียกว่า นักสะสมจึงต้องตามหานะครับเป็นแร่ไอเทมหรือนักสะสมนักเก็งเก็งกำไรนะครับ จึงต้องตามหาเพื่อนำไปจัดจำหน่ายต่อนะครับ เพราะเหรียญพวกนี้มีมูลค่านะครับแห่งกาลเวลามีมูลค่าแห่ง ความที่เป็น ร้อยเหรียญ นะครับในในประเทศในโลก ไม่มีอีกแล้วนะครับทำให้ เพิ่มมูลค่า ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคคลิปต่อไปเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมติดตามชมหรือ Subscribe ช่อง NG-Review นะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับอ้อก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเหรียญกษาปณ์เว็บไซต์เหรียญกษาปณ์ หรือเว็บไซต์ สะสมเหรียญกษาปณ์นะครับมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณมากครับ